สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมนะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ทุกท่านดูด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เปิด add ไลน์ด้วยนะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะ โปรโมชั่นนะคะของเราช่วงเดือนนี้เป็นโปรขับฟรี เก้าสิบ วัน ลูกค้าออกรถไปเลย สาม เดือนนะคะค่อยผ่อนนะขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันจุกๆนะคะ ไม่พอนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปี ห้า ปี ตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มเลย ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถจัดยอดเต็มได้อายุงานนะคะ ต่ำๆเลย สี่ เดือนนะคะ ผ่านโปรแล้วมาออกรถได้เลย หรือบางท่านนะคะที่เพิ่งเปลี่ยนงานแค่เข้าทำงานได้วันเดียวมีสัญญาการจ้างงาน ออกรถได้เลย เช่นกันนะคะหูโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลย และที่สำคัญเต็นท์เราเป็นเต็นท์เกรด A พรีเมียมนะคะ ไฟแนนซ์รองรับ สิบ สถาบันนะคะ มีบริการ จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ มีบริการรถสไลด์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันคันนี้กันเลยดีกว่านะสำหรับวันนี้ตัวรถที่จะรีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นตัว Toyota นะคะ Toyota Camry นะคะ เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวเลขไมล์แค่แสนห้านะคะ รถปี สิบสาม เลขไมล์แสนห้าถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะ เริ่มต้นเลยในส่วนของดวงไฟด้านหน้าที่เป็นไฟดวงเดิมโคมเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงาน พร้อมกับตัวกรอบนะคะ ตัวกรอบเป็นโครเมียมแบบนี้ ด้านบนนะคะ ตัวกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมมาเลยห้าชั้นนะคะ โครเมียมห้าชั้น คันนี้ลูกค้าได้เลขทะเบียน สองกไก่ชกชห้าแปดสามหนึ่งนะ ห้าแปดสามหนึ่ง สวยๆนะคะ ลูกค้าเป็นแบบ ขับไปแล้วดูหรูเลยนะ ดูรวยขึ้นมาทันทีเลยนะ ตัวล้อนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานน็อตห้ารูแบบนี้นะคะพออ่ามาพร้อมกับตัวยางดันล็อกนะ รหัสยาง สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ในส่วนของคันนี้ได้รถปี อ๋อ ได้ตัวยางนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบ นะคะ นี่ ดอกยางก็ยังใช้งานได้อยู่นะ ใช้งานได้อยู่ อ่ะ ด้านบนนะ ตัวโช้คนะคะ ตัวโช้คเดิมๆ ช่วงล่างเดิมๆ แน่นๆ นะคะ นี่เป็นรถซีดานขนาดใหญ่เลยนะ ขนาดใหญ่เลย นี่ช่วงล่างไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมให้เห็น ไม่จอดจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีเทาดำสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดข้างกระจกมาแบบนี้ คันนี้นะคะมี โครเมียมนะคะ ที่เขาตกแต่งมาให้เนี่ยเป็นขอบกระจกนะคะ ขอบบนและขอบล่างวัสดุนี่คือจัดเต็มเลยนะ และกระจกก็บานเดิมนะ บานเดิม จากโรงงานนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะ มือเปิดคันนี้ก็เป็นสีเทาดำเช่นกัน สีเดียวกันกับตัวรถนะ สีเดียวกันเลย เดี๋ยวเราดูจากด้านในก่อนเลยดีกว่านะสำหรับคันนี้ ด้านในนะคะ ด้านในแผงประตูสีเบจภายในนะคะ คุมโทนสีเบจนะ สีเบจเนี่ยพอยิ่งอยู่ในรถแล้วยิ่งทำให้ดูสว่างสุภาพน่าใช้นะคะ วัสดุตกแต่งเป็นหนังนะ วัสดุเป็นหนังกดเข้าไปนุ่มๆแบบนี้นะคะ และตัวปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ อยู่ด้านขวามือแบบนี้ มีการตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลแดงนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างนะคะ อยู่ด้านแบบนี้เลยเป็นพับปรับไฟฟ้า มือเปิดนะคะ โครเมียมมาเลยทั้งอันนะ โอ้โห บอกเลยว่ารถปี สิบสาม แต่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สำคัญราคาดีมากๆเลยนะ ราคาดีมากๆเลย อ่า รายละเอียดบานพับต่างๆนะ ก็มา part เดิมๆ ตัวสีเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนสีกับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ รถทุกคันบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีประวัติตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้าตรวจสอบได้ถึงศูนย์โตโยต้าเลยนะ เรายินดีให้ลูกค้าตรวจสอบนะคะ อืม นี่ กระดูกงูนะคะ ตรงนี้เลยจุดเม็ดอาร์คเรียงกัน ชัดๆนะคะ ชัดๆแบบนี้นะ ภายในบ้างนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ โอ้โห ลักษณะตัวเบาะบอกเลยว่าใหม่นะ ตัวเบาะไม่มีรอยยุบรอยย้วยเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ สวยๆ เบาะเต่งตึงนะคะ แล้วก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคันนี้ เข้ามาภายในนะคะ ตัวพวงมาลัย multifunction แน่นอนนะคะ multifunction แน่นอน มีโหมดควบคุมอยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้เลย หน้าจอแสดงเรือนไมล์นะ ประมาณนี้เลยนะ บริเวณคอนโซลนะ บริเวณคอนโซลจะเป็นสีดำนะ แล้วก็มีการตกแต่งลวดลายด้วยลายไม้สีน้ำตาลแดงนะ เครื่องเสียงนะ ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยต้องมีการทำความสะอาดสปาอีกครั้งหนึ่งก่อนจะมีการส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ถือว่าชงได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเครื่องเสียงใส่แผ่นได้นะคะ ตัวแอร์แยกเลย เป็นแอร์แบบดูโอเลยนะคะ แล้วก็เป็นออโต้นะ สวยๆ นี่ พวก คือชอบรถ ชอบรถแคมรี่อย่างหนึ่งคือ พวกอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเขานะคะ เขาจะมีฝาปิดมาเพื่อความแบบดูเรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ ดู luxury มากๆนะ นี่ มีฝาโปรงฝาปิดให้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบออโต้ ปรับได้เป็นขั้นบันไดแบบนี้เลยนะ ฐานเกียร์ก็เป็นสี metallic สวยๆนะคะ หัวเกียร์ก็ตกแต่งด้วยลายไม้ด้วยนะคะ ช่องเก็บของช่องเก็บอุปกรณ์เอ่ออุปกรณ์เขาเนี่ยก็ยังมีฝาปิดให้เรียบร้อยเหมือนกันนะ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ พวกที่ชาร์จฟงชาร์จไฟสวยงามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะนั่งแถวหลังกันบ้าง สำหรับเบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งแถวหลัง ลักษณะตัวเบาะโอ้โห สะอาดเรียบร้อยหมดจดนะคะ เรียบร้อยหมดจดตัวเบาะไม่ย้วยไม่ยุบนะคะ อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะ ที่พักแขนนะคะมีช่องใส่แก้วน้ำให้เพิ่มความหรูหรานะคะให้ตัวรถคันนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะข้อดีของเขาคือเขาสามารถเปิดตรงนี้นะคะ เอื้อมหยิบของด้านหลังได้เลยนะ เอื้อมหยิบของด้านหลังได้เลย สะดวกสบายไม่ต้องจอดรถข้างทางเสี่ยงอุบัติเหตุด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้เขามีตัวแอร์แยกส่วนมาให้ด้วยอีกนะคะ ตกแต่งลายไม้น้ำตาลแดงสวยๆ ตัวเบาะผู้นั่งนะคะ ก็มีปรับพับไฟฟ้าให้ด้วย ปรับพับไฟฟ้าไปเลยคู่หน้านะคะสำหรับคันนี้ สวยงามนะคะมาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ฝากระโปรงท้ายกันนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ คันนี้ปูพรมมาให้เรียบร้อยแล้วจากเจ้าของเดิมนะคะ จากเจ้าของเดิมแถมมาให้นะคะอันเนี้ยนี่ก็คือช่องที่เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราเปิดนะคะ ที่เราเปิดเราเอื้อมหยิบของตรงนี้ได้เลยนะ ช่องเก็บสัมภาระคือกว้างขวางนะ กว้างมากๆนะ อ่ะอุปกรณ์นะคะ พวกเครื่องมือยางอะไหล่นะล้ออะไหล่มีให้มีฝาปิดฝาครอบให้ชัดเจนนะคะ เครื่องมือแม่แรงมีครบถ้วนนะคะนี่ อุปกรณ์ครบชุดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างนะคะ โครงสร้างมาเดิมๆนะคะมาเดิมๆคันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการเก็บสีให้นะคะ เพราะว่ารถปี สิบสาม เนี่ยเวลาเราขับบนท้องถนนเนาะต้องมีการชงการเฉี่ยวกันบ้างนะคะ มีริ้วรอยบ้างนะคะ เก็บสีมาให้เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่บอกเลยว่าโครงสร้างมาเดิมๆไม่เคยโดนชนหนัก เข้าห้องเครื่องหรือจากด้านหลังอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมเนี่ยไม่มีนะคะ ไม่มีเลย อ่ะ ต่อกันนะคะในส่วนของ ห้องเครื่องนะสำหรับคันนี้เนี่ยตัวเครื่องนะ เป็นเครื่องขนาด สองพัน ซีซี นะคะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ สิบหก วี แบบนี้เลยนะฝาครอบเครื่องอยู่ครบ ตัวเครื่องอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะลักษณะนะคะความสะอาดนี่คือมีการทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะจุด คิว ซี แต้มสีนี่ยังอยู่ชัดๆอยู่เลยนะขนาดเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะ จุดแต้มสียังอยู่ให้ลูกค้าเห็นแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะลูกค้าขา อุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของเหลวนะคะ ทางเรามีการตรวจสอบดูแลให้นะคะ ขับรถออกจากเราไปลูกค้านับศูนย์ที่เราได้เลยนะ ภาษีพรบต่อให้นะคะ ภาษีพรบต่อให้ อ่ะ นี่ แนวตะคงแนวตะเข็บนะคะ อยู่กันชัดๆแบบนี้ ฝากระโปรงนะคะ part เดิมนะฝากระโปรง part เดิม ตัวปั๊มโตโยต้ายังอยู่ตรงนี้ แผ่นกันความร้อนนะคะ ลูกค้า ยังใหม่อยู่เลยนะ เดี๋ยวเรามีการทำความสะอาดเอาตรงนี้หยักแยกตรงนี้ออกนะคะ เอามุมตรงนี้ออก รับรองเลยว่าออกมาใหม่น่าใช้เหมือนเดิมนะคะ เรามีการดูแลปรับสภาพรถให้ออกมาโอเคที่สุดนะ ก่อนที่เราจะมีการส่งมอบรถต้องมีการสปานะ ภายนอกภายในนะ ตัวเครื่องสปาให้หมดเลยนะ อ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota Camry ปี สองพัน สิบสาม นะคะ มาพร้อมกับราคา สี่แสนนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม จัดยอดเต็มได้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ บอกเลยผ่อนคันนี้เนี่ย แปดสิบสี่ งวด อยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะ ถ้าลูกค้าเลือก แปดสิบสี่ งวดนะคะ แต่หาก เจ็ดสิบสอง งวดจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่านะคะ แปดพัน กว่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะ โทรหาหนูเล็กด่วนเลย อย่างที่บอกเลยว่าโปรโมชั่นช่วงนี้ค่ะ ฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ ออกรถไปวันนี้ยังไม่ต้องจ่าย รอไปเลย สาม เดือนค่อยจ่ายกันนะ ค่อยจ่ายกัน อ่ะ ลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปของหนูเล็กทุกๆคลิปเลย วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ